สวัสดีครับอยู่ผมเก้าChannel วันนี้ก็จะมาเล่นบัดดี้ไฟนะครับผมทุกคนจะไม่เห็นหน้าผมนะทุกคน นี่นะครับผมเดี๋ยวหน้าผมอยู่นี่นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นหน้าผมแล้วแหละ นี่มาแสงไฟผมได้ แสงไฟผมก็พร้อมแล้วทุกคนมาลงที่เที่ยวครับผม เราจะไม่ใช้สนามนะทุกคนเราจะใช้เป็นพจนาแทนนะทุกคนวันนี้เรามาถ่ายในทำในบ้านกันนะครับผมจะลองมาเล่นบัดดี้ไฟท์คนเดียวดูนะครับทุกคน นี่นะครับผม อากิโตะนะครับผมเป็น Ancient World นะครับผมทุกคนทำ แล้วทุกคนตั้งกล้องอย่างนี้ก่อนนะทุกคน ตั้งไม่ได้เลยทุกคน ตั้งได้ทุกคน อะไรลองก่อนนะทุกคนได้ ตรงนี้ไปที่นอนพ่อนะทุกคนแล้วผมเอามาถ่ายทำนะ ไปด้วยนะทุกคนครับ ได้นะทุกคนมาถ่ายทำนะทุกคน เราติดตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน นี่นะทุกคนเป็นแฟลช Ancient World นะครับ Ancient World ครับผม เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวสับกองการให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับผม สับกองการนะครับ สับจริงนะทุกคน ไม่ได้สับเล่นนะครับ สับจริงๆนะทุกคนไม่ได้เอาแบบเล่นๆนะทุกคน ผมไม่รู้ฝ่ายไหนจะชนะนะทุกคนเพราะผมก็ไม่อะไรมาก ผมจะลองเล่นการโพดากอนนะ ดูแล้วทุกคนการโพดากอนของผม จิ้นการเป็นทั่วนะครับผม บัดดี้เรานะครับผม เอานะ เราต้องมาอย่างนี้นะทุกคน นี่ที่จริงรถสนามต้องอย่างนี้นะสนาม นะทุกคนมา นี่สนามเราต้องเป็นอย่างนี้นะทุกคนต้องมีหาอะไรมาลองอีกนะทุกคน ไม่มีอะไรลองทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนชินบัตไฟ เอนจินโบมันเอียงนะทุกคนเดี๋ยว นี่นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวขอข้ามเวลานะเดี๋ยวไปจัดเดี๋ยวจัดเซตทีเดียวเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งนึงนะทุกคน ก็กลับมากันอีกครั้งนะที่ผมโจกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมมือผมก็จะมีนี่นะครับผม แต่เรามาดูฝั่งของคู่แข่งกันดีกว่านะทุกคนผมเล่นคนเดียวนะครับลองซ้อมดู ก็อดไม่โหนะครับผม4 5 3 5 6 7 8นะทุกคนได้8ใบเรียบร้อย จั่ว8ใบนะทุกคนเราฝ่ายตรงข้ามกันดีกว่านะครับ เป็นอย่างนี้นะทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็จะเป็นอย่างนี้กันนะ เป็นผมนี่นะครับผม3ใบนะครับผม นี่เป็นผมชาร์จไปนี้ก็ได้ อะไรดีเนี่ยเอาใบนี้ก่อน2ใบนี้จะดี ชาร์จลงเขาเกตนะครับผม3เป็น6พอดีเป๊ะนะทุกคนผมนับถูก หมดแล้วนะทุกคน อ้าว มาเล่นเลยดีกว่านะทุกคนผมให้ฝ่าย เอนเชนเริ่มก่อนนะครับผมเราขอปิดแฟลชก่อนนะทุกคน เลเดอร์แฟลชนะครับผมดราก้อนบูนะครับผมเอนเชนบู ให้ Ancient World ฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ รอนะครับผมเขาก็จะชาร์จไปนี้นะครับผมเวลาผมคิดเองก็จะเล่นแบบนี้นะครับ and draw นะครับผมแล้วก็สวมใส่แล้วโจมตีสไฟเตอร์นะครับผมเขาเหลือ8นะครับ ยูกะเหลือ8นะครับผม draw ยูกะ draw นะครับผม แล้วยูกะก็ charge and draw นะครับทุกคน ครับถ้าเป็นยูกะยูกะจะเลือกอะไรทุกคน เนี่ยทุกคนดูตรงนี้ อุ้ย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 อะไร เขามีกี่ใบ 6นี่ ทุกคนถ้าเป็นยูกะยูกะจะเลือกอะไรทุกคนเรามาช่วยทายกันหน่อยดีกว่า ถ้ายูกะจะปลด ครับผม ยูกะก็จะใส่รวมถ้าเป็นยูกะ นะจริงๆอ่ะยูกะจะสวมใส่เทม ได้เพิ่มอีก1 gauge นะครับผมดูนะครับทุกคน ยูกะจะ buddy call นะครับ buddy call อันทัวร์ดราก้อนไปช่องขวานะครับผม อันนี้ของเขานะครับผมเราจะไม่ไปยุ่ง โอ้นะครับ ถ้าเป็นการทัวร์ดราก้อนอีกไปนะครับผม นั่นมันทางทัวร์ก็จะถ้าเป็นยูกะน่าจะ call ใบนี้นะครับไปช่องซ้ายนะครับผม ถ้าเลิกการทัวร์ดราก้อนครับโจมตีใส่ fighter แบบเมามันนะครับผมอยากซ่านะครับ โจมตีนะครับผม2นะครับผมเหลือ8นะครับมาสโตะเหลือ8นะครับผม1คีครับมาสโตะเหลือ7มาสโตะเหลือ5นะครับผม การทัวร์ดราก้อนจะเป็นจีโวทำงานเจนการทัวร์ดราก้อนพาสโหมดนะครับทุกคน ไม่ใช่พาสโหมดดีครับ อ๋อ Sonic Mode นะทุกคนนี่นะครับความสามารถของ Sonic Mode นะครับผม นั้นก็อย่างนี้นะครับทุกคน Sonic Mode นะครับจาก2 gauge นำครับศูนย์กองเข้า soul คัด นี้บนสนามเรา ไม่สามารถถูกกลับขึ้นมาด้วยความสามารถของในการด้วยความสามารถมาถูกยกเลิกก่อนในการที่เข้าสนามพลังชีพเพิ่ม2หน่วยนะครับทุกคน ตืดกันเป็น11นะครับทุกคนเราก็ได้จั่วการ์ด2ใบนะครับผม นะครับมันมาดูกับการ์ดจั่ว เยี่ยมนะครับผม ยูกะก็จะมีเยอะนิดนึงนะทุกคน ยูกะอาจจะได้เปรียบนะครับในเกมลูกเกมล้ำนะครับชินการทัวร์ดาวชินการจะเชื่อไปแล้วนะทุกคนแต่เมื่อกี้ที่ผมการไปสูงกองมาได้ชินพันธิเชอร์ใช่ไหมทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับผมรอยอมนะครับผม ตีนะครับผม เมื่อกี้ เหลือ5เหลือ3นะครับจุด turn ของเขาแล้วนะครับต่อไปตามมาสโตะนะครับผมรอนะครับผมแล้ว charge and draw นี่นะครับผมได้อากิโตะมาแล้วนะครับผม นั้นผมจะไปดูของอากิโตะเขามานะอากิโตะเขาจะ ยูกะจะเลือกใบไหนเพื่อ call ลงมานะครับผมแต่ยูกะเอ้ยไม่ใช่เอ้ยมาสโตะ จะเลือกใบไหนนะครับผมเราต้องมาจัดดูตรงนี้นะครับผมถ้ายูมาสโตะ น่าจะไม่ใช่ตัวไหนหรอก นี่นะทุกคน เป็นผมแนะนำนะผม3ใบนะครับ นี่นะครับพอ3ใบไปเลยนะครับผมซ้ายและขวานะครับผม เกะมันจะไปบังเขานะครับ ทุกคนก็เลยจับมาทางนี้นี่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ได้เพิ่มเป็น6 gauge นะทุกคน2 4 6นะครับผมตอนนี้มี6 gauge นะครับ เราก็จะ buddy call ไปเลยนะครับไปช่องกลางแทน จ่าย1 gauge นะครับผมเราจะเก็บไว้ตรงนี้นะเราจ่าย1 gauge เรียบร้อยนะทุกคนนี่นะอากิโตะมาแล้ว ไม่เชื่อดูนะครับให้กาก้าไม่ต้องใช้ move หรอก โหสปาโร่เดี๋ยวนะสปาโร่ดราก้อนแช่ นะครับผมสปาโร่ดราก้อนแช่ความสามารถของการ์ดบนสนามพิจิคอลก็จะบวกอีกหนึ่งนะครับผม แล้วสามารถของอากิโตะนะครับผม เดี๋ยวก็ดูนะครับผมมี อ๋อมี12 critical นะครับผม จะทำยังไงดี เขาลิงก์เขาถ้าเป็นผมจะทำเนี่ยนะครับจะเป็นผมอย่างนี้เลย เราก็จะล่าโล่แห่งมังกรชินโล่แห่งมังกรเขียวนะครับผม พลังชีวิตเพิ่ม3หน่วยนะครับผม11นะครับผม กลายเป็น14ครับผม กลายเป็น6 critical ก็ ล่าผมโล่มังกรฟ้าครับได้เพิ่มอีก1 gauge เห็นหรือยังครับเนี่ยมันก็จะได้อย่างนี้นะครับผม แล้ว คิงอากิโตะมาแล้วนะครับผม มันเอาเข้าสู่สนามบอกเป็นคิงอากิโตะแบบไอเนี้ยผมไปดูในเรื่องมานะครับผมสไปโร่คิงอากิโตะครับ แล้วจ่าย1 gauge เรานำการ์ด3ใบจะช่อง drop แต่เราไม่ครบ3ใบไม่เป็นไรเอานำการ์ดแบบนี้แหละ เข้าสู่สนามนะครับต้องเป็น5นั่นความสามารถการ์ดทุกใบนะครับผม Dragon Spiral Dragon Chain Dragon Chain เนี่ยครับเราก็ใช้การทู Dragon Move แต่เราชีวิตมี14หน่วยก็ยังอดทนได้นะครับ ด้วยความสามารถของการ์ดทุกใบนะครับผม มีทั้งหมด5ใบนะครับผม5 5บวก2กลายเป็น7นะครับผม7ข้อนะครับผม อาชีพผมก็ต้องเหลือ7นะครับแต่ไปเคาน์เตอร์ใส่คิงไอโตะก็ยากไปนิดนึงนะทุกคน ผมตีใส่คิงไอโตะ ยังตีใส่ อันทัวซะได้
คุณผู้ชมทราบหรือ
ฟอริสเฮอร์นะครับผม แล้วเราไปช่วยเพิ่มหน่วยนะครับแล้วก็ นำ monster นะพวกเรากลับขึ้นมือเรานะครับผม ทั้งโซนะครับผม ยกเลิกแล้วก็โดนไปเองครับ7 damage นะ7เหลือ14ไปเรียบเอ้ย7เอ้ย14เหลือ7นะครับผม แล้วก็ตาผมนะครับผม นี่ครับช่องหนองผมจะไว้ตรงนี้ครับรอ นะครับผมแล้วก็ชาร์จใบนี้มา charge and draw นะครับผมการทัวร์ dragon มาเอ้ย นี่นะครับผมผมรออะไรบางอย่างอยู่นะทุกคน พอการทัวร์ dragon มาช่องขวา เห็นหรือยัง เดี๋ยวดูนะทุกคนพา one turn kill ก็จบแล้ว ลุยเลยดีกว่าคอม ไปช่องซ้ายการทัวร์ dragon โจมตีใส่อากิโตะเนี่ย เรียบร้อยนะครับผมอากิโตะถอด soul บัญชีโซกะนะครับผมทุกคน ไม่เป็นไรจ่ายจีวทำงานเช่นการทัวร์ dragon stand mode นะครับผม อันนี้ได้ double attack ด้วยนะครับผม stand card ได้อีกหนึ่งใบนะครับผมมัน stand card นะครับผม stand ได้โจมตีอีกครั้งนะครับผม เจนี่มี double attack นะครับผมโจมตีนะครับผม แล้วแถม penetrate 3นะครับผม soul นะครับผม ตืดนะครับผมตอนแรก มาสโตะ เหลือ3 3 4 4เหลือ1 double นะครับ soul นะครับผมลง drop soul นะครับผม game end นะครับผม ผู้ชนะคือ มิคุโดยูกะนะครับผมยูกะก็เป็นฝ่ายชนะผมมีการทัวร์แล้วก็ stand mode นะครับผม วันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างนะผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ผมด้วย อย่าลืมกันใหม่คลิปหน้าผมตอนวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บาย บายครับ บายนะครับผม นี่แล้ว ทุกคนอยากดูเบื้องหลังบอกผมได้นะครับผมเดี๋ยวนะไม่ดูนะเบื้องหลังผมนี่ครับ มันมีไฟฉายอยู่นะครับผมตรงนี้แล้วไฟฉายมุมนึงอยู่ฝั่งนู้นทุกคน แล้วจบกันก่อนนะครับผมบาย